ช่วงนี้เสิร์ฟความหวานให้หลายๆคนได้เห็นกันอยู่บ่อยๆสำหรับคู่รักยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างสไปร์ท SPD กับหวานใจสาวอุงเอิง เรียกว่าผ่านพ้นช่วงเวลาที่ดราม่าหนักๆ จนตอนนี้ค่ะสไปร์ทอุงเอิงก็จับมือกันแน่นฝ่าทุกกระแสดราม่าทุกเหตุการณ์ ความรักเนี่ยมั่นคงมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะอีก แถมก่อนหน้านี้นะคะก็ควงคู่กันไปงานแต่งของแป้งzbingz ก็ยังได้รับช่อดอกไม้งานแต่งติดไม้ติดมือกลับมาด้วยค่ะ จนทำเอาเพื่อนๆในงานนะคะ รวมถึงแฟนๆ ก็แซวกันหนักเลยว่าคู่นี้เนี่ยดูทรงแล้วอาจจะไม่นานเกินรอนะคะ ที่เราจะได้เห็นโมเมนต์คุกเข่าขอแต่งงาน ด้านสไปร์ทอุงเอิงเองก็ออกอาการเขินๆนะคะ และไปร์ทเองเนี่ยก็ดูจะมั่นใจในความรักครั้งนี้เป็นอย่างดีเลยด้วย เห็นคู่นี้เขามีความสุขนะคะ มีรอยยิ้มแล้วแฟนๆก็คือแฮปปี้ตามไปด้วยค่ะ ส่วนบรรดาชาวเน็ตนะคะ ที่ติดตามจากข่าวดราม่าต้องบอกเลยว่าส่วนใหญ่กลับลำกันเยอะมากๆค่ะ จากที่บอกว่าเคยไม่ชอบอุงเอิงนะคะ ตอนนี้หลายคนก็มองว่าเธอได้ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างค่ะ แล้วมันก็ทำให้เธอเนี่ยดูน่ารักขึ้นมากๆ จนบางคนนะคะ ถึงขั้นขอสมัครเป็น FC ของเธอกันเลยทีเดียว ล่าสุดค่ะสาวอุงเอิงเขาเสิร์ฟความน่ารักต่อนะคะ ลงคลิป vlog แบบสั้นๆนะคะ บอกว่าเข้าเมืองกับสไปร์ทแล้วก็เหมือนว่าเป็นคลิปขายของค่ะ เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วย แต่ใดๆนะคะ ในคลิปเนี่ยมันมีช็อตคลั่งรักเกินต้านเกิดขึ้น ตอนที่อุงเอิงค่ะเหมือนหลับ แล้วสไปร์ทเนี่ยก็แอบไปจุ๊บอุงเอิงก็ลืมตาตื่นขึ้นมาแบบงงๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีช็อตดมเสื้อแล้วไปร์ทบอกว่าหอมจัง เรียกว่าก็เป็นคลิปนะคะที่ขายของยังไงให้หวานขนาดนี้คะเนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนเข้ามากดไลค์กดแชร์กันสนั่นค่ะ รวมถึงยังแห่เข้ามาคอมเมนต์รัวๆด้วยนะคะ อย่างเช่นที่บอกเลยค่ะว่า จังหวะจุ๊บในรถตายค่ะหวานเกินแม่ ในที่สุดเขาก็กล้าที่จะลงการ skinship ในที่สาธารณะสักที โมเมนต์ที่รอมานานค่ะ บางก็แซวว่าพบคนติดแฟนหนึ่งอัตรา วายผู้ชายจุ๊บยิ้มแบบนี้ยิ้มไปนานๆนะคนสวย บางก็คอมเมนต์นะคะ ชื่นชมในความน่ารักของคู่นี้ บอกว่ายิ่งนับวันเนี่ยยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆ ฉันฟินค่ะ แล้วแซวสไปร์ทต่อนะคะว่าพี่ไบรท์ติดแฟน หรืออย่างบางคนนะคะก็บอกว่าหนูขอกลับมาเป็น FC พี่เอิงได้มุ้ยขอโทษที่เกลียดค่ะ นี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะคะ จากบรรดาชาวเน็ต เรียกว่าหลายๆ คนก็เข้ามาชื่นชมค่ะความน่ารักของคู่นี้ แล้วก็ช็อตน่ารักน่ารักในคลิปนี้นะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่ยิ่งนับวันนะคะ ยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็เปิดเผยให้แฟนๆได้ติดตามความรักค่ะ ของทั้งคู่กันแบบเต็มที่แล้ว ใครที่เป็นแฟนคลับของสไปร์ทอุงเอิงนะคะ ก็รอติดตามคลิปความน่ารักนะคะ รวมถึงโมเมนต์หวานๆต่างๆ ของทั้งคู่เนี่ยผ่านทางโซเชียลของทั้งสไปร์ทแล้วก็อุงเอิงกันต่อได้เลยค่ะ